ครับ
ที่วัดถ้ำไตรรัตน์ยอดสุทธิ
ไตรรัตน์ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเก้าบาทก่อนใช่ไหม
ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
แพงด้วย
โอ้ตรงไปก่อนค่ะ
อ่านี่วัดถ้ำเขาวง
เรามาวัด
วัดวงเกษตร วัดเยอะนะฮะ
วัดนี่ไงคะ
วัดหลาย อันนี้ละว่านี่แหละ
วัดถ้ำไตรวัด
ฮะ
นี่แหละเลยวัดอันนี้แหละ
อ๋อ ถึงแล้วนะฮะวัดถ้ำไตรรัตน์
วัดเยอะน้องสาววัดเยอะ
หยุดทำบาป
อืม วัด
หยุดทำบาป
ติดกัน
ในการนำสุนัขแมวมาปล่อยที่วัด
ในการนำ
อื
แหล่งท่องเที่ยวแดนธรรมวัดถ้ำไตรรัตน์
ม ศาลาไหมศาลาเนาะศาลา
นี่
ไหนคือศาลา
เนาะซ้ายซ้ายมือในซ้ายมือเลยตรงเออเนี่ย
นี่เหรอ
จ้ะซ้ายมือนี่
อ๋อ
นี่แหละศาลา
อ้าวทำบอก
เข้าทางเดียวออกทางเดียว
อ๋อโบสถ์มหาอุด
ใช่
เข้าทางเดียวออกทางเดียว
ประเด็นจะถึงทางตัวเองนี่ก็เที่ยวโมปิตเทอร์
นี่กุฏิเจ้าวาดนะคะ
ข้างในปูเพิ่งปูเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ปูไอ้ช่อง
อืม
ช่องแต่ก่อน
นี่หลวงพ่อเพิ่งทาสีใหม่เนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่ทาสีใหม่ตัวนี้
อืมนี่ทาสี
นั่นแหละ เรียบปรับพื้นตัวนี้ปุ๊บเอาปูขอบนี้
อ๋อค่ะ
นั่นแหละ
ปูกระเบื้องขอบนี้
ใช่
เพิ่มมานี่
อ่าแล้วก็ปีหน้ากฐินจะทาสีก็รอบกำแพงนี้
อืมค่ะ
อ่าช่างช่างเขาตีไว้แสนหนึ่ง อืม
อ๋อ ค่ะ นี่โบสถ์ก็ ซ่อมเรียบร้อย
ฮะ
อ๋อคือได้ทาสีแล้ว
นะ
ทาสีใหม่เพิ่งทา
อ๋อ ครับโมทนาสาธุครับหลวงพ่อ
เอ่อทาเมื่อกฐิน กฐินที่แล้ว
ครับ กระเบื้องก็ได้เปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนจุดที่พัง
อ๋อ เปลี่ยนกระเบื้องจุดที่พัง
เปลี่ยนใหม่ ที่พัง
อืม
กระเบื้องที่เอามาเนี่ยว่าจะปูข้างนี้
อ๋อ
จับปูให้รอบตัวนี้
จะถ่ายหรือฉันไม่ถ่ายหรอก
ครับ
นั่น
ก็จะบูรณะซ่อมแซมที่นี่
ใช่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
โบสถ์นี้ก็อายุ ยี่สิบสามสิบปีแล้วนะ
โอ้สี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
ก็
เป็นวัด
เป็นวัดป่าสาย
ป่าธรรมยุทธ์
อ่าใส่ธรรมยศ
ธรรมยุทธนิกาย ก็พ่อแม่ครูเคยมาธุดงค์เคยมาจาริกบุญที่นี่
อ่า มามาจาก
หลวงปู่ดุลอตุโลนะฮะ
นั่นแหละ
จากจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็อาจารย์ก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคนสุรินทร์บ้านผม อันนี้เขาเรียกว่าบุญสัมผัส
คุย
บุญสัมพันธ์ได้เจอกัน
คุยดีนะมาเจอกันคุยพอดีนะเออ
นะ ได้เจอกันสร้างบุญ
เออนะถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอแหละอ่าแม่
ถามไปถามมาอ้าว เคยไปบ้านเคยไปไปนอนหมู่บ้านเจแกโกนอยู่
ครับ
ตั้งแต่สมัยเรียน
<laughs>
ครับ
แต่ก่อนเรียนอยู่
อืม
โรงเรียนอาจารย์เลื่อน
อืม
บวชหาอุดนะ
โบสถ์มหาอุด
โบสถ์มหาอุด
ใช่
ทำไมถึง
เรียกว่า
มหาอุดหลวงพ่อ
ก็เข้าเข้าทางเดียวออกทางเดียว
อ๋อ เข้าทางเดียวออกทางเดียว มหาอุดอืม
ใช่ ก็แต่ง แต่งขอบนั้นใหม่
แต่งขอบด้วยสีเน้นๆเนาะ
ใช่
อืม
มามาเยอะก็ ต้องพาไปทำอิสลาเพราะงั้นมันเดินจงกรมนั่งสมาธิไม่ได้บวชบวชแต่ทางก็ไม่ชี
ก็ต้องมาล้างต้องทำความสะอาดทีเนาะหลวงตา
ใช่
โบสถ์โบสถ์มหาอุด
นี่แหละเข้าทางเดียวออกทางเดียว
อื ม นี่แหละเขาเรียกว่าบุญสัมผัสบุญสัมพันธ์
ที่ อาจารย์ธานีเคยเล่าให้ฟัง
อย่าลืมนะฮะ เมื่อวานเนี่ยเรานำน้ำดื่มจำนวน
เชื่อไหมจริงๆนะ
เมื่อวานหนึ่งร้อยโหลไปวัดบูรพาราม
ไอ้เจ้าวาดเนี่ยที่จะเป็นปัจจุบันเนี่ย
อืม
พวกเขาก็บอกว่าโอ้ไม่รู้มาจากไหนกันเนาะ
มาจากสุรินทร์
มาจาก
นั่น
หลวงปู่โชติลูกศิษย์หลวงปู่ดูล
ทดแทนคุณ แม้ยากไร้อาจรู้กตัญญูบุพเพรีก็เกื้อกูล จักสมบูรณ์ควรค่าที่ได้เกิดมาเป็นคน รำลึกเทิดพระคุณแม่โดยภาษา
วัด
เป็นวันดีนะครับเพราะเรามาร่วมบุญทำบุญกันนะครับมาเป็นผ้าป่านะครับเป็นผ้าป่ามาจากนะครับสายบุญ SURINTV นะครับมาช่อง YouTube นะครับ ครับขอ
ตอนที่พระจุดธูปพระพนมมือขึ้นนะครับ
กราบพนมมือทุกทุกทุกท่านนะครับผมที่มาร่วม
อ่าจากจุดนี้เลยเอามารวมกันก็ได้
ท่านนี้ครับผม ตังอภิวาเท มิ ปันโนภะคะวะโตสาวกพันเตวิสุงวิสุงรัตนทาย
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิมัทกพัตตานิ
สัพปริวารานิ
สัปปริวารานิภูสังคัสสา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิ
กับของบริวารเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพานตลอดกาลนานเทอญ กับนายกนินนะครับและป้าสมจิตดอนเหนือนะคณะคณะนะผู้ผู้นำคณะก็คือ คือท่านคณะสายบุญ บุญ SURINTV นะครับที่ท่านนำมานะครับนะโมทนาสาธุกับท่านด้วยนะครับเด้อครับที่วันนี้ได้เยอะๆนะครับวันนี้ติดตัวเป็นภพทุกชาติตลอดไม่ได้ไปไหนนะครับบุญทุกคนนะครับได้บุญกันทุกคนไม่มีไปไหนวันนี้นะครับนะ คือเรานำมาทำบุญแล้วก็ได้บุญกัน ติดตัวเป็นภพทุกชาติตลอดนะครับดังนั้นบุญตัวนี้นะจะติดตัวเราไป นะไม่หนีไปไหนนะครับนะทั้งภพภพนี้และภพหน้านะครับพวกเราต้องเกิดอีกนะครับเกิดอยู่เรื่อยไปจนกว่าเราจะหมดกิเลสตรงนี้นะครับ
เป็นบ๊วยค่ะ
เพิ่งกลับกันเลยครับเด้อยังไม่เสร็จ
นี่เป็นบ๊วยจาก ห้องขอนแก่นนะคะก็เอามา
นะ เราเพิ่งจะวางเคนไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ
แจก แจกแจกเป็นทานที่วัดนะคะ
หลังจากพระคุณเจ้า
ประเคนพระป่า
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าบังสกุลจีวร ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติมิตรทั้งหลาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว อิดังเมทานัง อาสวะขยวหัง นิพพานะ ปัจจโย ตุ
ปาริปุเรติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแก่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิทิตังปาจิตังตุมัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจและจงสำเร็จโดยพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยถา ขอความดำริทั้งปวงของท่านจงเป็นนิจเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ สัพเพปุเรนตุ
สังกปะมณิโชติระโสยถา ขอความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มที่เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ ควรยินดีฉะนั้น สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงของท่านจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ นาสิเลสานิจังวุฒาปจัง ตามสี่ประการคือเป็นนี้ อายุวัฏโก ความเจริญด้วยวัฏโก ความเจริญด้วยสิริ ยาสวัฏโก ความเจริญด้วยยศ วาลวัฏโก ความเจริญด้วยกำลัง วันวัฏโก ความเจริญด้วยวันนะ สุขวัฏโก ความเจริญด้วยสุข โหตุสัพพทา จงมีแก่ท่านในการทั้งปวง ภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน สัพพันตุสัพพเทวตา พันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด สายบุญ SURINTV และคุณโยมเมื่อคืนอาตมาได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งจากกรุงเทพ
แต่ความสุขความเจริญได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติในที่สุด และก็ขออุทิศบุญทั้งหลายทุกคนที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำนี้ ไปให้เจ้ากรรมนายเวรท่านทั้งหลายที่ท่านทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่มีสุขก็ขอให้จงมีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุ